เป็นกล้องระดับชั้นที่ 1 เป็น Precise Leveling ก็เห็นว่าด้านหน้าของมันเนี่ย จะมี <coughs> นะครับ เขาเรียกว่า ไมโครมิเตอร์ที่ประกอบด้วย มี plane parallel plate นะครับที่ช่วยในการอ่านละเอียดได้ถึง1/100 มิลลิเมตร นะฮะตัวชุดประกอบของมันเนี่ย นะไอ plane parallel plate นั้น ก็จะมีอยู่ในกล้องระดับบางรุ่นที่เป็นอัตโนมัติอย่างกล้อง NK2 นะก็ติด parallel plate ได้ นะครับหรือกล้อง NK2 ส่วนกล้องที่เป็น Precise Leveling จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกล้อง N3 ก็คือกล้องที่ใช้ในการทำระดับ ของวินนะครับหรือปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นไลกาแล้วเนี่ย นะฮะจะเป็นกล้องระดับชั้นที่ 1 คือทำงานระดับเพียงอย่างเดียว นะครับ แล้วก็ ใช้ในการทำระดับชั้นที่ 1 แต่ว่าการทำระดับชั้นที่ 1 ก็ต้องประกอบด้วยอุปกรณ์เครื่องมือ นะครับที่ถูกต้อง ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้แล้วก็วิธีในการทำ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอกล้องชนิดนี้มากนักเนื่องจากว่า กล้องชนิดนี้ นะครับมีการใช้งานกันน้อย นะครับส่วนใหญ่เราจะเจอกล้องอัตโนมัตินะซึ่งอยู่ในหัวข้อถัดมาอีกทีหนึ่ง ลักษณะของโครงสร้างของกล้องและเป็นรุ่นเดิมๆก็จะเหมือนกันคือทำด้วยทองเหลืองและระบบเลนส์เนี่ย นะครับก็จะทำด้วยเลนส์หล่อ เอาไว้ นะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ระบบเลนส์นั้นก็คือจะเป็นเลนส์ขัดหยาบแล้วก็เอาน้ำยาเคลือบมาเคลือบ นะครับป้องกันการสะท้อนของแสง นะฮะตัวอุปกรณ์ต่างถ้าจริงๆแล้วก็จะเป็นถ้ารุ่นเก่าๆก็จะเป็นโลหะซะทั้งหมด